สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่องหัวไฟเทคทีมครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนยางนอกของรถไถ สี่สิบเจ็ด แรงนะครับคูโบต้าครับ โดยไม่ต้องถอดน็อตกระทะนะครับ มาดูเลยครับ งัดด้วย ซอเบนซินนะครับ สั้นๆนะครับนี่
เออก็ไปลวงปะ
มาไวไปไวครับ ตอนนี้ก็งัดแล้วนะครับ ยังไม่เก็บออก ถอดเสร็จแล้วก็จะใส่เลยนะครับ เข้าแล้วนะครับ ง่ายๆครับ ก็มาใส่ฝั่งขวามั่งนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ก็ดูแล้วก็เอาไปทำตามด้วยนะครับ เผื่อเป็น
ปูครับ
ประโยชน์นะครับ ดูแล้วไม่เอาไปทำตามนี่ก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปจ้างช่างเสียตังค์อีก
ใกล้แล้วนะ
ก็ใส่ เสร็จแล้วก็อย่าลืมทาแป้งด้วยนะครับ ใส่แป้งข้างใน แป้งนี้จะช่วยในการ ปกป้อง ยางกับยางเสียดสีกันนะครับ ขึ้นชื่อว่าแป้งใส่ได้หมดนะครับ ก็เวลาใส่จุกมันนี่ก็ดูข้างด้วยครับ มันมีสองด้านนะครับ จุก ใส่ไม่ถูกด้านเดี๋ยวมันก็จะงัด
จะโปรดบอล
นี่ครับ เหล็กขันสอนนะครับ ขันล็อกไว้ ไม่ให้จุกมันเข้าไป เวลาเราขยับหรืองัดยางนอกนะครับ ก็ตะโกนไม่น่าเรียกสัก เริ่มงัดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุกนี้ต้องเอาเข้า หลังเพื่อนนะครับ ถ้าเราเอาฝั่งจุกเข้าก่อนนี่มันจะ ขอบมันจะกดตรงจุกมันจะเข้ายากนะครับ ก็ดูตามคลิปเลยครับ นี่ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเติมลมนะครับ ก็เราจะเติมลมกันเลยนะครับ
Cái
เติมลมโดย นายตัวร้ายนะครับ ระวังจุกมันเข้านะครับ ไม่มีที่หนีบเอาที่หนีบมาก่อน นะ
Bỏ là cái cái ơ.
เหลือไปอีกแล้วฮะ ก็เวลาเติมลมก็ใช้ครีมจับจุกไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมัน จะเข้า เติมยี่สิบห้านะครับ เท่าไหร่แล้วครับ
ไผ่จ้ะ
เติมยี่สิบห้าพอครับ อีกครับ นี่ก็มาเติมลม อีกฝั่งนะครับ นายตัวร้ายนี่เติมลมเป็นอย่างเดียวนะครับ งัดไม่เป็นครับ แล้วก็โมก็เป็น โมเก่งมากนายตัวร้ายนี่
แต่โมนผมแค่เบา น่ะเคยอ่าน ติดง่าย
ไอ้ที่มูลหลัก ว่าไม่รู้
มานั่นนี่
นี่ฝั่งนี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไปทำตามได้เลยครับ ไม่ต้องถอด ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ